ไปถือเอาของใครของป้า
ถือเองละ <laughs> ถือเองละ
ไปดูก่อน
ไหนคะไปทายาที่ไหนคะ
ชวนไปให้คุณป้าปุ้ยไปทายาให้ด้วย
อยู่ตรงไหนนะคะ
ป้าปุ้ยช่วยทายาด้วยนะ ป้าปุ้ยช่วยทายาให้ด้วย
หืม
เอาป้ายังไม่ทายาให้ดีใจโดโซนี่ มาบอกป้าปุ้ยเร็วทาตรงไหนเร็ว
โอ้ตรงไหนคะ เดี๋ยวป้าทาให้
มาบอกป้าปุ้ยเร็วให้ป้าปุ้ยรักษาเร็ว
ตรงไหนคะตรงไหนคะ
หางขาตรงนี้เลยเหรอ มาใกล้ๆ
8ค่ะ สวัสดีคุณครูหรือยังคะ
เชื่อก่อน
สวัสดี teacher ก่อนค่ะ สวัสดี teacher ค่ะ
สวัสดี teacher ก่อน
สวัสดี teacher ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี teacher ก่อนค่ะสวัสดีครับ <laughs>
สวัสดีครับไป เอ้า อันนี้หายแล้วจีราฟหายแล้ว
จักก่อนไผเตะอัดผู้นั้นผู้นี้
จีราฟหายแล้วเหลือแค่ไดโนเสาร์ต้องให้ป้าปั้นกับปุ้นมารักษาโอเค
เพิ่งมาสมัครเหรอ
คะ
เพิ่งมาสมัครใช่ไหมคะ
มาวันแรกค่ะ
ใช่ค่ะวันแรกค่ะ
ห้องไหนคะเนี่ย อุ้ยเก่งจังเลยได้กระเป๋าสวยมาก
ห้องไหนนะ ห้องหนูจำห้องไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ห้องเตรียม
ห้อง เล็กห้องเตรียม
ห้องเตรียม
ใช่
PK
จีราฟคอยาวแล้วหายแล้วใช่ไหม
โหเก่งจังเลย
แต่ว่าไดโนเสาร์หายหรือยัง ปั้นต้องมาทำอะไร ใช่ปั้นต้องคุณหมอโอ้โอ้ก่อนโอ้หายเร็วๆเดี๋ยวพูดพรุ่งนี้มาใส่ยาโอเค
อืม
ไปดูสิไปดู fish สิทีนี้พาป้าปุ้ยไปดู fish พาป้าปุ้ยไปดู
ค่ะ โอ้โห ทำไมโรงเรียนปั้นมีอะไรหลายอย่างดูอยู่เลยอะเยอะแยะเลย
มีหลายอย่างมาก fish ก็มีไป
มี fish ด้วย อืม ว้าย เรียกสิคะ
เก่งมาก
เรียกสิคะ
โค้ชเหรอคะ ไหนทำยังไงนะพ่อจ้าบอกให้ทำยังไงนะพ่อจ้าบอกทำไงนะ
fish
ทำไงนะนี่พ่อจ้าทำยังไง
อุ้ยทางนี้ทางนี้
ปุ้นไม่มาให้อาหารเขาใช่ไหมเนี่ย ตายเลย วันนี้ปุ้นได้มาหรือเปล่า อ๋อพรุ่งนี้ต้องมาดูนะ ไม่แย่ค่ะให้ชาช่วยเขาเหรอ เขาตายแล้วค่ะนี่ไง ตายแล้วค่ะไม่แย่ลูก ให้ช่วยเขาเหรอ อ๋อช่วย อ๋อจ้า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 
<laughs>
ฝากไว้ตรงนี้ได้ไหม โอเคนะ ใช่ตายเพราะว่าใครปุ้นกับปั้นไม่ได้มาดูใช่ไหมวันเนี้ย
ฉีดยาก่อน
ไปฉีดยาเร็ว
เอาเข็มฉีดยามา Fish ลอยน้ำยังไงนะคะ เล่นละเล่นละ
อันนี้ยิ้มหน่วยเลย
เหรอ
เซอร์ เขาปั้นคุณครูบอกอะไรนะ teacher บอกหนูตาม teacher เบียร์ไปนู่น
อ่า
อนุบาล3นู่น
อ่าอ๋อเหรอ
ไม่อยู่กับใครอยู่แต่กับอาติด
อ๋อ
ไร วันนี้กินข้าวกับอะไรบอกป้าปุ้ยสิ หวยอะไร วาย
อะไรคะ
จีราฟ
ว้ายจีราฟหายไปไหน จีราฟหายไปไหนคะ ว้าย ทำไมหัวยีราฟอยู่ตรงนี้
ปั้นต้องรักษานะโอเค แต่ว่าไปรักษาไดโนเสาร์ก่อนโอเคไหม ป่าทีนี้ป่า ไปเราโก เราจะไปซื้ออะไรนะปุ้นบอกป้าปุ้ยสิ
ซื้ออะไรคะ
เราจะไปซื้อซัน
สั่นเลย
จะไปซื้ออันไอ้น้ำซักโครกหน่อยเพิ่นหมายถึงว่าอันแนวว่างบ่ให้มันมีแนวจับบางทีเพราะว่ามันหาตูดเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นมันหลุดแล้วด้วยแหละ
อืม
อันเล็กๆ เพราะว่าอาบอกว่าถ้าซื้อปุ๊บหนูต้องฉี่อึตรงนู้นนะหนูไม่อึใส่เพื่อนแล้วนะโอเคเพื่อนว่า
อืมอืม
ตายแล้วนะ
ตายแล้วน่ะวันนี้เพื่อนชื่ออะไรบ้างเนี่ยอาบอกว่าทำเพื่อน teacher ให้ดูอะไรนะ
ข้าวปุ้น
มันแดดดี
อะไรนะคะ
แดด
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นเพื่อนๆชื่ออะไรบ้างคะ ข้าวปุ้นเพื่อนๆชื่ออะไรบ้างคะ
ค่ะตรงนี้ปุ้นปั้นปวดฉี่ใช่ไหม
อืม
แต่ปั้นใส่เพิดอยู่นี่ teacher ใส่เพิดให้
teacher ชื่ออะไรคะ วันนี้ปุ้นอยู่กับ teacher อะไรคะ
มึงเอาเพื่อนเปียกผมให้
อ๋อเพื่อนเปียผมให้อืม
เก่งมาก
มาถึงนี่
มาแป๊บเดียว
เล่น เล่นกับเพื่อนๆอยู่ใช่ไหมหรือว่ายังไง
เล่นอยู่ในห้อง
อืม เขาอยู่กับเพื่อนๆไหม
ยัง ไม่ได้เล่นกับเพื่อนขนาดนั้นแค่มองแล้วก็อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้สองคน
มองเฉยๆอ่า
จับอะไรครับยังไม่ได้สนิท
แล้วตอนเช้าทำอะไรวะ
ตอนเช้าก็ดูนั่นเด็กที่เขาเห็น
เออ
จับอะไรครับ อาช่วยเขาแล้วไงถ้าจับบ่อยๆเขาก็ตายสิครับอาก็ช่วยให้มาอยู่ตรงใบบัวแล้วนี่ไง
พอเข้าโรงเรียนแล้วก็จะแป๊บเดียวได้ทีนี้นะแป๊บเดียวก็จะโต
แป๊บเดียวหนูถึงบอกว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็โตแล้วทีนี้พี่ปุ้ยก็อยากได้พอเข้าโรงเรียนแล้วคือแบบแป๊บเดียวเลยอ่ะ
<laughs>
วันนี้นั่งดูนาฬิกากับพี่เหมียว
เมื่อไหร่จะถึงเหรอ
ตอนแรกเมื่อไหร่จะถึงแต่ทีเนี้ยพอมีงาน จะบ่าย 3แล้วเหรอ
<laughs> ยิ่งคิดอยู่ว่าสงสัยอาสนจะต้องดูเวลาแน่ๆแล้วจะได้รับหลานกี่โมง
ตอนแรกหนูบอกว่า ไม่ใช่อันนี้ลูกออสลูก อันนี้ลูกออส
นึกออฟไหม
ลูกออสภาษาอังกฤษเลยนะที่อาเล่าให้อะไรนะเดี๋ยวเราไปดู frog cycle โอเคไหม cycle frog โอเคไหมเดี๋ยวอาพาไปดู วันนี้ teacher ให้ดูอะไร
จะช่วยให้ดูอะไรนะคะ
อาเห็นอยู่นะให้ดูอะไร
เขาปั้นดูอะไรคะวันนี้
มี little star ไหม มีด้วยเหรอ
มีเหรอ
จริงอ่ะ วันนี้ teacher บอกอะไรบ้าง พรุ่งนี้มาหา teacher เปล่า มาโอเค
โอ้เก่งจังเลยค่ะ
พรุ่งนี้เรามาหา teacher แล้วก็เอายามาให้ใคร ไดโน โอเคแล้ว
โอ้เก่งจังเลย
teacher หนูชื่ออะไร อาจจะได้เรียกถูกไง teacher หนูชื่ออะไรครับ teacher เบียร์ อ๋อของพ่อปุ้น
อืม
teacher อะไรครับ teacher ออย อ๋อ
อืม
แล้ววันนี้หนูกินข้าวกับอะไร ก๋วยอะไร อร่อยไหม
อ๋อก๋วยจั๊บเหรอ
อร่อยเหรอครับอาต้มกับที่สคูอันไหนอร่อยกว่า อะไรอร่อยกว่า fish อร่อยโอเคโอเค
อืม
คนถามบอกถามว่าอะไรตอบ fish
Fish.
นี่ไง
What's its color?
golden
What's its color? What's its color?
ผู้แย่
จุ๋ม
ชอบ
จุ๋มจุ๋ม
วันนี้ใครฉี่ใส่กางเกงนะ
จุ๋ม จุ๋ม
ใครฉี่ใส่กางเกงปั้นเหรอ ปั้นเกรงใจ teacher เหรอปั้นเลยไม่ได้กล้าบอกใช่ไหม
ป๊าปี้
จ๋า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปั้นบอกนะโอเคไหมครับบอก teacher เลยนะ บอก teacher ว่าอะไรปั้นปวดข
จัง
ี้
เดี๋ยวมัน เจ็บเดี๋ยวมันเจ็บค่ะ
I want to
เดี๋ยวมันเจ็บค่ะ
go to อะไร
มันเจ็บค่ะ
teacher ถามไหมว่า what's your name my name
ไม่เนมอะไร
my name อะไร
นี่ไงเชลปั้นปุ้น นี่ไงเชลเชลคันเชลคัน หอยคัน อ่ะปิดคลิปให้ป้าก่อนเดี๋ยวป้าจะปิดคลิปแล้ว tomorrow ข้าวปุ้นข้าวปั้นจะมาโรงเรียนอีกนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนแล้วบ๊ายบายให้ป้าปุ้ยหน่อย
บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยไม่สนใจเลยค่ะ
ยิ้มหวาน
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
smile
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
bye ยังไงนะ bye
กดไลค์กดแชร์ไม่มีใครสนใจเลยไม่ได้ถ่ายคลิปนาน บ๊ายบายนะคะทุกคนรอพรุ่งดูพรุ่งนี้ค่ะ